สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ พบกับผมกี้นักขุดคือเก่าครับมื้อนี้ วันนี้สิพา พี่น้องทุกท่านนะครับ ไป ส่งรถ ส่งรถครับส่งรถไถนะครับเดี๋ยวแม็กซี่เข้าไปส่ง เฮ็ดงานนะครับเสียวขึ้นใส่หัวลากไปมื้อนี้ ที่เห็นยกหัวไปเชียวคันนี้นะครับไป เอาคันนี้ไป เช็ครถแล้วเมื่อกี้นี่ครับเดี๋ยวเสียวหัวรถลงแล้วครับ หัวรถลงแล้วก็จะได้สตาร์ทเครื่องปั๊มลมละ รอรถไถ เครื่อง เครื่องหัวลากคันนี้ครับ ซีลคอนาจากหัวแล้วครับพี่น้อง น้ำมันเยี่ยมเลย ล็อกมาเรียบร้อยครับ เป็นเอลงตัวเก่านะครับ หลงตัวเก่าตากลมครับเทอร์โบคัน เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ สตาร์ทตึ้งเดียวนะครับพี่น้อง อ้าวขัวรวมสับครับวันนี้ โอ้ตายแล้วครับ ขัวรวมครับขัวรวม เดี๋ยว ขัวเพิ่นบ่อยากดีครับ ได้จิ้มไว้ครับขัวก็ได้ นี่ครับขัวแบต ได้จิ้มไว้ ขัวบ่อยากดีนะครับ นี่ครับ ขัวหมอแบตมันบ่ดีครับ นี่ครับสตาร์ทง่ายๆเลยครับรถคันนี้ ง่ายๆ แอร์พร้อมนะครับ มีแอร์มีหยังเรียบร้อยครับ บ่มีแต่วิทยุ ในหน้ารถ ยังถือว่าสภาพนี้ยังโอเคอยู่ครับ รถคันนี้ พวกเกียร์ล่มเกียร์เลย ผมหอดเกียร์ยังยังใส่ได้นะครับสิใส่บ่ได้แต่พวกเลียนใหม่นี่ครับ เดี๋ยวเตรียม เตรียมรถล่อรถไถนะครับเอารถเตรียมรถล่อรถไถมาขึ้นครับ นี่นะครับเอาขึ้นกันตรงนี้เลย พอดีงานด่วนนะครับตอนนี้ มีงานด่วนจะว่าได้เอารถไถเข้าไป กองสตอกก่อนครับ ธรรมดาแล้วก็ที่ดัดอยู่ อีกที่หนึ่งอีกนะครับอยู่ที่ที่ถมทีครับแต่ว่าตัวนี้เอาไปกองสตอกลูกรังครับไปดันที ให้รถสิบล้อขึ้นเทดินนะครับ เดี๋ยว พี่น้องผู้ใดอยากรู้ว่าเขาจะไปกองสต็อกตัวใดเดี๋ยว ตามผมไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปนำกัน เดี๋ยวเอารถไถออกไปดังอ่ะไปกองสต็อก แมน เอาไปดันให้สิบล้อสิบล้อเขาไปสต็อกดินมือนี่ เอาขึ้นมาขึ้นนี้เลย
เดินหน้าขึ้นหรือถอยหลัง
เดินด่าขึ้น
เรากันตรมบ่
ฮะ
เรากันตรม
แมน รถไถเข้ามาแล้ว เออ ที่เป็นควันๆอยู่หันเป็นกระเจ้าพ่นหมอกควันด้วยครับพ่นยุง บ่แม่นควันรถนะครับเป็นควันหมอกควัน เลขมันตรงๆรถ ค่อยๆ เข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้าไปส้นเลย เข้ามาส้นเลยรถยกขึ้นยกขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางลงเลยรถ เดี๋ยวโซ่ล็อกคล้องคล้องใบมีดใส่ดีเลยล็อกดีเลย รถไถนี่ขึ้นง่ายครับพี่น้อง ถ้าเป็นรถบดสิขึ้นยากสักหน่อยครับ เอาแม็กซี่เข้าไปส่งครับวันนี้ เดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับพี่น้องตามผมไปเบิ่งเลยว่าเฮาสิเอาไปใส่นะครับว่ากองสต็อกลูกรังเอาอยู่ใส่ เออ เดี๋ยวพอกันอยู่กองสต็อกอีกครับ หนึ่ง ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาแล้ว ถึงที่หมายครับแล้วครับ ถึงที่ลงคือนี่คือกองสต็อกลูกรังเขานะครับ แก้เสียกออก แก้ออกแก้เสียกออก แล้วก็ดึงล็อกลงมาแล้วก็ปลดโซ่ออก แล้ว รถลงแล้วก็ติดปั๊บอยู่เนี่ยครับปั๊บลูกรังแล้วให้รถมาสต็อกเพิ่มนะครับ จะได้ว่าน่ะ ลงแห้งโพดบ่ ฮะ ลงแห้งโพดบ่หนึ่ง หมองกองสต็อกเข้านี้ร่มรื่นดีขนาดครับมีแต่ต้นหญ้าเลยครับพี่น้อง ต้นหญ้าแต่ก่อนก็มาสต็อกไว้แล้วครับแต่ว่ายังไม่ทันพอครับเอามาใหม่ เป็นปลาหญ้าครับ ลงมาเลยลงมาเลย ลูกรังงามนะครับลูกรัง มีแต่เม็ดดีๆแดงเลยครับสีแดงงามเลยครับ ลูกรังครับ เก็บหางก่อนครับ เสร็จสิ้นภารกิจอีกครั้งครับ คันแน่นๆด้วยพุ่นน่ะ ทางนั้นมันล็อกก็ได้เลย พาพี่น้องเบิ่ง ลูกรังอยู่กองครับ เขียวมาแต่ก่อน ลูกรัง งามดีนะครับ ต้นย่างครับมีแต่ต้นใหญ่ๆ ลูกรังครับ นี่ครับเม็ดดีๆเม็ดลูกรัง ลูกรังแท้ครับ ตรงครับ ดีงามเลยครับ เป็นเม็ดสวยๆเลย เอาก็สิส่งรถแม็กซี่เข้าไปเดี๋ยวนะครับ สิกลับเพื่อนแล้วครับผมก็ได้กลับไปเอารถบดต่ออีก สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปสักนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก กำลังใจนะครับพี่น้อง พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ